โอเคนะคะ วันนี้เราก็มาฝากสูตรแก้ไอนะคะ คือได้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเราดื่มแล้วทานแล้วเราก็เห็น ประโยชน์โอเคนะคะ แล้วก็แนะนำให้ทุกคน ลองสูตรนี้นะคะ นี่ก็เราดื่มหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ทำใหม่กินนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีขิงนะคะ ขิงเป็นขิงแก่ ไม่ใช่ขิงอ่อนนะคะ ขิงแก่ถึงจะมีประโยชน์ที่สุดค่ะ เราเอาไปหั่นหั่นบางๆอย่างนี้นะคะ ไม่ก็ทุบให้แตกให้ละเอียดก็ได้ แล้วก็ใช้น้ำไม่เยอะนะคะ ใช้น้ำประมาณนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ขิงเข้าไปหนึ่งลูกนะคะ แล้วแต่ที่เราต้องการดื่มนานหรือก็ดื่มแค่วันเดียวนะคะ แล้วก็ใช้น้ำตาลเข้าไปนิดหน่อยค่ะ ถ้าไม่ใช้น้ำตาลก็ใช้น้ำผึ้งแทนก็ได้นะคะ แต่ว่าเราใช้น้ำตาลนะคะ กินโอเคกว่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เปิดแก๊ส แล้วก็ เราก็ต้มประมาณสอง สอง สาม หรือห้านาทีนะคะ ให้มันอุ่นขึ้นมานะคะ เสร็จเราก็ปิดแก๊ส แล้วก็ใช้มะนาวเข้าไปนะคะ เอามะนาวบีบลงไปนะคะ แล้วก็ใช้เข้าไปใน แก้ว แล้วก็กินทั้งวันนะคะ เมื่อไรเรา ไอเราก็กินเข้าไปนะคะ สูตรนี้นะคะ ใครยังไม่ลองก็ลองเลยนะคะ เพราะว่าแก้ไอดีมากเลยค่ะ เวลาเราเลือกขิงนะคะ ต้องเลือกขิงแก่นะคะ ถึงจะมีประโยชน์ดีที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยากให้ทุกคนลองสูตรนี้นะคะ ว่าใครไออยู่นะคะ ลองสูตรนี้แล้วก็ใช้เลยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ทั้งไม่แพงงบไม่แพงแล้วก็ประโยชน์ก็เลิศมากค่ะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของ SAMSAM THAILAND นะคะ สำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เราทำแก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็กินไปเรื่อยๆ เมื่อไร เราไอเราก็กิน กินไปทั้งวันตอนเวลาไหนก็ได้นะคะ